อยู่เป็นคนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
พรรคพวกก็มากระซิบว่าไม่แน่ใจว่าผมจะได้พูดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าฝนมันเทมาหนักเนี่ยแล้วลมเต็นเนี่ยทำท่าจะปลิวหมดนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คงจะยกยอดกันไปเลยว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ถือว่าได้มาพบหน้าพี่น้องแล้วไม่ได้ปราศัยก็เพราะว่าเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
พี่เจ๋งดอกจิกเนี่ยทำหน้าที่เหมือน ผู้จัดการเวที
อืม
คือการไปตั้งเครื่องเสียงไปตั้งเวทีอะไรต่างๆเนี่ยคุณเจ๋งดอกจิกเขาจะทำหน้าที่นี้
อืม
เพราะว่าก็มีเงื่อนไขของศาลตอนให้ประกันตัว
ไม่ให้ขึ้นเวที
หลังถูกถอนจากถูกถอนประกันเนี่ยคุณเจ๋งก็ค่อนข้างจะสงวนบทบาทบนเวทีแต่ว่าข้างล่างนี่ก็ยังคงทำกิจกรรมให้กับเพื่อนพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วงานของคุณเจ๋งดอกจิกก็คือไปถึงก่อนเพื่อน
อืม
แล้วก็กลับหลังเพื่อน
ค่ะ
ไปถึงก่อนเพราะว่าต้องไปดูสถานที่ไปตั้งเวทีทดสอบระบบแสงสีเสียงอะไรต่างๆให้เรียบร้อย
ค่ะ
พี่น้องเข้ามาถึงแล้วแกนนำเข้ามาถึงแล้วก็จะได้สนทนากัน กลับหลังเพื่อนก็คือนอกจากจะคอยดูการเก็บข้าวของแล้วเนี่ย หน้าที่สำคัญของคุณเจ๋งอีกเรื่องหนึ่งก็คือดูพี่น้องที่เดินทางกลับมีใครตกรถตกรา
ค่ะ
ใครกลับบ้านได้ใครกลับบ้านไม่ได้
ค่ะ
นะใครที่มารถด้วยกันแต่ว่าติดพันพักพวกกลับแล้วตัวเองยังมันอยู่หน้าเวที
ค่ะ
ก็คุณเจ๋งนี่แหละครับจะคอยแก้ปัญหา
ค่ะ
ฝากรถพี่น้องเรากันเองบ้างนะครับหาสตุ้งสตางค์จ่ายค่ารถให้กลับกันบ้างจนว่าพี่น้องที่มาชุมนุมหน้าเวทีได้กลับบ้านหมดจึงเสร็จงานคุณเจ๋ง
อืม
นี่แบบนี้
ค่ะ
วันที่อุตรดิตถ์เนี่ย แกก็เดินบอกพวกเราทุกคนนะครับ ว่าวันนี้รีบๆหน่อยนะเลิกเร็วหน่อยก็ดี
ลมแรง
ใช่ครับหนึ่งลมแรงสองเนี่ยรุ่งขึ้นเช้าจะต้องมาที่ศาลอาญาเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
อ๋อ ค่ะ
แกก็บอกว่าจากอุตรดิตถ์ตีเข้ากรุงเทพเนี่ยมันก็หลายชั่วโมงอยู่
อืม
ถ้าแกจะได้ออกจากเวทีดึกไปถึงโน่นเช้า มันจะเหนื่อยเหมือนกันในการไปศาล
ค่ะ
พรรคพวกก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับเพราะว่า กรณีที่ถูกกล่าวหาคดีเหล่านี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีผลการวินิจฉัยหลายๆคดีก็รู้สึกว่าทางฝ่ายของจำเลยเนี่ยก็จะต้องโทษกันหลายกรณีมาแล้วเราก็ค่อนข้างจะห่วงใยแบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามคุณเจ๋งดอกจิกก็ ไปตามนัดหมาย
ค่ะ
ทุกประการ พอวันรุ่งขึ้นนะครับบ่ายๆเข้าพวกเราก็ได้รับข่าวว่าตัวคุณเจ๋งเนี่ยศาลท่านยืนตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น
อืม
ยื่นประกันศาลท่านก็ส่งให้ศาลฎีกาพิจารณา
ค่ะ
แล้วก็ตีลงมาว่าไม่อนุญาตให้ประกันตัว
อืม
นะครับคุณเจ๋งก็ติดตั้งแต่วันนั้นนะครับวันรุ่งขึ้นของอุตรดิตถ์เรื่อยมาจนถึงวันนี้ เหตุที่ได้ประกันตัวเนี่ยก็เพราะว่ามันมี หลักอยู่ข้อหนึ่งสำหรับคดีอาญานะครับที่จะยื่น ต่อศาลฎีกาในการต่อสู้คดีต่อไป
ค่ะ
ก็คือจะต้องให้ผู้พิพากษาท่านใดท่านหนึ่งนะครับในศาลชั้นต้นหรือชั้นอุทธรณ์ที่พิจารณาคดีนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
เซ็นรับรองฎีกาของจำเลยให้ นะครับคุณเจ๋งก็ยื่นขอความเป็นธรรมเรื่องนี้นะครับจนในที่สุดเนี่ยท่านผู้พิพากษาท่านก็เมตตาครับท่านก็เซ็นรับรองฎีกาให้
อืมค่ะ อืม
เมื่อเซ็นรับรองฎีกาให้คุณเจ๋งก็นำคดีนี้นะครับผ่านทางทนายความเนี่ย
ค่ะ
เข้าสู่กระบวนการต่อสู้คดีในชั้นฎีกาต่อไป
อืม
แล้วก็เอาหลักฐานนี้ครับยื่นขอประกันตัวเองให้ได้รับอิสรภาพในระหว่างฎีกา
อืม
สุดท้ายศาลท่านก็พิจารณาอนุญาต
ค่ะ
ให้ได้รับการประกันตัว
ค่ะ
ก็เป็นการพิจารณาวินิจฉัยโดยศาลฎีกานะครับ
อืม
กรณีอย่างนี้เนี่ย ไป ใกล้เคียงแทบจะเหมือนกันนะครับกับคดีของคุณสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรก่อนหน้านี้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าข้อหาหรืออะไรมันต่างกันคุณสนธิฉ้อโกง นะครับแล้วก็แกไปรับสารภาพมาตั้งแต่ชั้นต้น
ค่ะ อืม
เอารายละเอียดคดีเป็นอย่างไรเนี่ยคงไม่เล่าความกันตรงนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณสนธิก็ยื่นนะครับต่อผู้พิพากษาขอความเป็นธรรมในเรื่องว่าให้มีการเซ็นรับรองฎีกาแล้วก็มีผู้พิพากษาท่านหนึ่งก็เซ็นรับรองฎีกาให้
ค่ะ
ก็เอาตรงนี้ครับไปยื่นขอประกันตัว
อืม
ก็ปัจจุบันก็มีอิสรภาพออกมานะครับนี่ก็คือโครงสร้าง
อืม ค่ะ
ของเหตุการณ์
อืม
ที่นำมาสู่อิสรภาพของคุณเจ๋งดอกจิกที่จะต้องเล่ากันให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่า มีพี่ๆน้องๆเราเนี่ยยังถูกจองจำอยู่ในคดีลักษณะเดียวกับคุณเจ๋งเนี่ยอีกหลายคน
อืม
นะครับแล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว
ค่ะ อืม
พอคุณเจ๋งได้รับการประกันตัวเนี่ยก็เกิดความหวัง
ค่ะ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับผมเองก็เกิดความหวังว่าพี่น้องเหล่านั้นน่าจะได้รับอิสรภาพในเร็ววัน
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมีขั้นมีตอนของมันอ่ะมันมีระบบมันมีระเบียบมันมีวิธีการ
อืม ค่ะ
ของมันซึ่งสถานะของแต่ละคดีของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วพอไปอยู่ในชั้นศาลอยู่ในดุลยพินิจของศาลเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ที่จะให้ เราไปเคลื่อนไหว
ค่ะ
อะไรเพื่อที่จะช่วยเหลือหรือว่าเพื่อที่จะพยายามให้เกิดอิสรภาพกับพี่น้องเราได้โดยเร็วตามใจเนี่ย
อืม
มันก็ยังต้องทำงานหนักกันอยู่กับทุกๆกรณี
ค่ะกรณีของคุณเจ๋งดอกจิกในคดีหมิ่นสถาบันในครั้งนี้ที่ผ่านมาก็คือไม่ได้มีการรับสารภาพแต่อย่างใดใช่ไหมคะ
ครับ คือคุณเจ๋งดอกจิกก็สู้คดีมาตามกระบวนการนะครับแต่ว่าศาลท่านวินิจฉัยเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องเคารพแล้วก็ต้องปฏิบัติตามแต่ว่าในชั้นนี้คุณเจ๋งก็ใช้สิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีต่อไปในชั้นฎีกาครับระหว่างนี้ก็ได้รับอิสรภาพออกมาก่อน
ค่ะ เปรียบ อ๋อค่ะเปรียบเทียบกับคดีของพี่น้องเสื้อแดงอีกหลายๆคนที่ประสบกับปัญหา ต้องคดีนี้เหมือนกันจะมีแนวทางอะไรในการชี้แนะไหมคะ
คือก็คงจะต้องให้ทีมทนายความทีมฝ่ายกฎหมายเนี่ยครับก็คงจะทำหน้าที่กันไปตามเนื้อหาสาระของแต่ละคดีเพราะอย่างที่ผมบอกว่า ตัวเนื้อหาสาระของคดีเนี่ยก็ไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะครับหรือว่าสถานะณปัจจุบันของบางคนเนี่ยศาลตัดสินไปแล้วนะครับบ้างก็ชั้นต้นบ้างก็อุทธรณ์
ค่ะ ค่ะ
ของบางคนเนี่ยอยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาของศาลชั้นต้น
ค่ะ
นะครับบางคนก็อยู่ในขั้นดำเนินการของพนักงานสอบสวนยังไม่ถึงมือของอัยการ
ค่ะ
เหล่านี้ครับก็เป็นเรื่องที่ทางฝ่ายกฎหมายที่เขาไปทำหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามกันสุดความสามารถ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทาง ผู้ต้องหาต่างๆที่เขากำลังต่อสู้คดีกันอยู่เนี่ยเขาก็ทำงานร่วมกับทีมทนายอย่างสุดกำลังอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องติดตามเหตุการณ์กันต่อไปครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะสำหรับครอบครัวของคุณเจ๋งดอกจิก
ครับ เป็นข่าวดีฮะขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะนะคะเราพักประเด็นนี้ไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ลุกลามนะคะจากปี๊บในตอนนี้ก็ลามมาสู่ในการที่ใช้หวดนึ่งข้าวเนี่ยค่ะมาสวมหัวแล้วอันนี้เป็นในส่วนของภาคประชาชนนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามพร้อมกันค่ะ ช่วงที่2แล้วนะคะกับรายการเข้าใจตรงกันนะนะคะคุณผู้ชมยังคงพูดคุยอยู่กับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะคะเลขาธิการนปช.และอดีตรัฐมนตรีนะคะหลากหลายกระทรวงเลยนะคะช่วงนี้เรามาดูปรากฏการณ์กันบ้างนะคะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่สืบเนื่องมาจากการนั่งควบตำแหน่งนี่แหละค่ะการสวมหมวก2ใบทางด้านฝากฝั่งของทางวิชาการแล้วก็ฝากฝั่งของตำแหน่งทางการเมืองนั่นเองนะคะสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้อาจารย์สุกรีก็ได้มีการสวมปี๊บต่อต้านกับสิ่งที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยของตนเองนั้นได้มีการอย่างเชิงไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแท้จริงจะออกมาตัดสินอย่างไรจะสามารถนั่งควบใน2ตำแหน่งได้หรือไม่นะคะก็ต้องรอติดตามในวันที่8ตุลาคมนี้ด้วยแล้วก็ตามมาติดๆเลยจากอาจารย์วิโรจน์อารีค่ะก็เป็นปรากฏการณ์ที่ ในลักษณะเลียนแบบหรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องมาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าอาจารย์วิโรจน์เองก็ได้มีการนำปี๊บนั้นมาคลุมหัวจนล่าสุดทางด้านของภาคประชาชนค่ะอย่างคุณวรัญชัยโชคชนะนะคะก็เป็นตัวแทนจากภาคประชาชนโดยการไปเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนั้นขอให้ผ่อนปรนแสดงออกทางการเมืองบ้างนะคะในเรื่องนี้เองคุณณัฐวุฒิคิดว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างไรคะ
คือผมคิดว่า หลังจากนี้ก็คงจะมีใครเอาอะไรต่อมีอะไรมาคลุมหัวกันอีกพอสมควรนะครับโดยดูจากบรรยากาศดูจากสถานการณ์แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นการจะเอาปี๊บเอาอะไรคลุมหัวกันเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงกันแล้วล่ะ เรามาดูกันที่ประเด็นที่มันเป็นสาเหตุนะครับที่มันเป็น จุด เกิดของสถานการณ์นี้
ค่ะ
กันดีกว่า สาเหตุที่ดร.สุกรีเจริญสุขอยู่ๆแกเอาปี๊บมาคลุมหัวเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็เพราะว่าไม่สามารถจะยอมรับการควบสองเก้าอี้ทั้งอธิการบดีทั้งรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขของนายแพทย์รัชตะนาวินตัวอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้
ค่ะ
หลังจากนั้นอาจารย์วิโรจน์อาลีก็ สวมเข้าไปด้วยแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับบอกว่า
ค่ะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคือดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์ซึ่งไปควบเอาเก้าอี้สนช.เข้าไปด้วย
ค่ะ
ในขณะที่บรรยากาศทางวิชาการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ถูก ขีดเส้นจำกัด
ค่ะ
อย่างชนิดที่เรียกว่าจะขยับตัวพูดจาปราศัยกันในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเรื่องเกี่ยวกับการปกครองเนี่ย ก็ยากเย็นแสนเข็ญ
ค่ะ
ตัวอาจารย์วิโรจน์แกก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้แกก็เกิดความรู้สึกอับอายขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
ก็คลุมปี๊บว่าอธิการธรรมศาสตร์นอกจากควบสองเก้าอี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มาดูดำดูดีเรื่องสิทธิเสรีภาพทางวิชาการ
อืม
ในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ส่วนคุณวรัญชัยนี่ก็แน่นอนนะครับใครเขาคลุมอะไรทำอะไรกันตรงไหนแกก็ทำของแกละ นั่นก็ว่ากันไป
ค่ะ
ทีนี้ ผมอยากจะ สื่อสารประเด็นนี้นะครับจริงๆเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับในกรณีของเสรีภาพทางวิชาการในรั้วมหาวิทยาลัยซึ่ง
ค่ะ
ดูจากหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับเช้านี้เนี่ยก็ดูว่าบรรยากาศค่อนข้างจะตึงกันเข้าไปอีก
ค่ะ
แล้วการเผชิญหน้ากันระหว่างทางฝ่ายผู้ถืออำนาจ
อืม
กับทางฝ่ายของคนทำงานในมหาวิทยาลัยคนมีชีวิตอยู่ในโลกมหาวิทยาลัยทั้งคณาจารย์ทั้งนักศึกษาเนี่ยมันระยะของการเผชิญหน้ามันหดใกล้กันเข้ามา
ค่ะ
นะครับซึ่งผมก็คิดว่า บรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นบรรยากาศที่ ใครต่อใครต้องการ ผมเชื่อว่าทางฝ่ายนักศึกษาคณาจารย์เนี่ยไม่ต้องการบรรยากาศแบบนี้แน่ และผมก็ยังเชื่อต่อไปด้วยว่าคณะยึดอำนาจนะฮะหรือว่าคณะรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ประสงค์บรรยากาศนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็เรียกร้อง
ค่ะ
พื้นที่ของตัวเอง
อืม
คณาจารย์กับนักศึกษาก็บอกว่าพื้นที่เสรีภาพทางวิชาการเนี่ยมันต้องมีได้ในรั้วมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ทางฝ่ายของคณะคสช.คณะรัฐบาลก็บอกว่ามันมีไม่ได้ถ้าจะพูดจากันเรื่องการเมืองเรื่องประชาธิปไตย
อืม
เพราะนี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
ค่ะ
เราในฝ่ายที่ฐานะฝ่ายที่นั่งดูเข้าไปเนี่ย คิดเห็นอย่างไร
ค่ะ
ผมคิดเห็นว่าจริงๆเนี่ยนะครับถ้าแต่ละคนแต่ละฝ่ายเนี่ย ยืนอยู่ในที่ของตัวเอง นะครับก็น่าจะบริหารสถานการณ์นี้ไปโดยไม่เกิดบรรยากาศความตึงเครียดได้
ค่ะ
คำว่ายืนอยู่ในที่ของตัวเองหมายความว่า คณาจารย์กับนักศึกษาเขาก็จัดอยู่ในมหาวิทยาลัยของเขาอยู่แล้วล่ะครับจะพูดจาจะอภิปรายเสวนาอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังไม่ออกมาข้างนอก
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในสนามของเขา
ค่ะ
ในขณะที่ทางฝ่ายคสช.ทางฝ่ายรัฐบาล ถ้าไม่ล้วงมือเข้าไปลึกในมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
บรรยากาศแบบนี้ก็จะไม่เกิดหรือว่าลดน้อยลง
ค่ะ
ผมอยากจะย้อนเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะครับว่าการใช้อำนาจของคณะรัฐบาลที่มาโดยวิธีพิเศษ กับมหาวิทยาลัยหรือกับสถาบันระดับอุดมศึกษาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งหลายยุคสมัย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ แต่ว่ามันมีตัวอย่างมันมีลักษณะเชิงเปรียบเทียบ อยากจะเล่าให้คุณชุติมากับท่านผู้ชมฟังอย่างนี้
ค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็ก่อตั้งโดยผู้ประสาทการ คือดร.ปรีดีพนมยงค์อันนี้เป็นที่ทราบโดยทั่วไป
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีเดียวเนี่ยตั้งเป็นมหาวิทยาลัยเปิด อธิบายง่ายๆก็เหมือนรามคำแหงเดี๋ยวนี้ครับคือ
อ๋อ
นักเรียนจบมศ.3 ข้าราชการหรือใครต่อใครมีคุณสมบัติครบ
ค่ะ
ก็สมัครเข้าเรียนชื่อมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์
อ๋อ โดยที่ไม่ต้องสอบเข้า
และการเมือง ใช่ครับก็เป็นแบบรามคำแหง ใช้ชื่อนี้มาระยะเวลาหนึ่งนะ